ก็กราบสวัสดีครับผม Golf Seiyu กับเกม Gundam Battle Mobile เซิร์ฟจีนครับวันนี้เป็นคลิปแนะนำเกี่ยวกับ quest ทั้งหมดนี่เลยเนาะแต่วันนี้เราจะมาแค่เจาะจงแค่ quest เดียวก่อนเนาะก็คือ quest ที่สี่ ซึ่ง quest ที่หกกับสิบห้าผมขอต่อยอดไปอีกคลิปหนึ่งและก็ quest ที่สามสิบก็ขอดู feedback ก่อนแล้วกันว่าจะทำดีไหมเนาะซึ่งสามสิบมันคือ quest ของผู้เล่นถาวรเลยครับผม <laughs> ผู้เล่นถาวรเล่นยาวกันปีๆเลยครับสำหรับ quest สามสิบเนี่ยอ่า แต่วันนี้เราจะมาแนะนำ quest ที่สี่อ่าแล้วก็จะจงเรื่องเกี่ยวกับต่างๆ กับแนะนำผู้เล่นใหม่อ่าแนวทางปฏิบัติปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยเออว่าเราควรจะเล่นเราจะเป็นสายไหนเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งสามารถดูที่คลิปนี้นะว่าก่อนจะเริ่มก็เหมือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยก็ซียูผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยอ่าหรือสามารถ donate เป็นกำลังใจตามที่คลิปนี้อยู่เลยถ้าอยากให้ผมทำคลิปดีๆอย่างนี้อีกบ่อยๆเนาะจะไปหาเวลามาทำให้เนาะอ่ะหรือใครอยากต้องการที่เข้ากลุ่ม Gundam Battle Mobile เซิร์ฟจีนก็เข้าไปได้นะ เพราะว่า สิ่งที่จะเห็นในคลิปนี้ในในนั้นอ่ะ ผมได้ทำการเอาลงไว้หมดแล้วนะจ๊ะ นั่นเอง โอเค แล้วก็ฝาก TikTok อีกหน่อยแล้วกันเนาะอย่าลืมไปติดตาม TikTok ผมด้วยนะ ผมก็พยายามจะลงคลิป ต่างๆอ่ะเกี่ยวกับ gameplay gameplay อะไรนั้นแล้วกันเนาะอ่ะตามนั้นอ่ะ เรามาเริ่มกันดีกว่านะไป มามาดู quest เวลสี่ดีกว่า ดู quest เวลสี่เนาะที่เราจะเรามาคุยเราเอ้ที่เราจะมาแนะนำในวันนี้ก็จะเป็น ต่างๆ ก็จะมี login สิบสี่วันเนาะโดย เอ่อเจ็ดวันแรกก็จะมี login ได้บัตรนะได้เหมือนอันนี้น่าจะถ้าไม่ผิดน่าจะเป็นได้เป็นกรุ๊ปเออเป็นหุ่นเป็นหุ่นกรุ๊ปพร้อมคนขับ อืม แล้วก็กันดั้มมั้งเออแล้วก็บัตเตอร์มั้งก็จะไม่ได้เหมือนกันเออแต่ที่แต่ที่แน่นอนคืออันสุดท้ายเนี่ยวันที่เจ็ดเราจะได้ตระกูลสามก๊กสามตัว ให้เราเลือกหนึ่งตัว หกสิบห้าเศษก็คือสามดาวเออถ้าได้คือสามก๊กสามดาวหนึ่งตัวให้เราเลือกต่อไป อันนี้เป็น quest อ่าที่เริ่มเล่นมาเนาะเขาบังคับว่าให้เราเล่นไต่ไปเรื่อยๆก็คือ เมื่อเราเล่นอันหนึ่งเสร็จทั้งหมดเนาะเราถึงจะไปอันสองได้อันสองเสร็จก็จะไปอันสามได้อันสามเสร็จก็จะไปอันสี่ได้เสร็จอันสี่เสร็จก็จะเปิดอันล่างให้เราเล่น ซึ่งอันนี้สามารถเล่นได้พร้อมกันเลย เล่นได้ เออพร้อมกันเลยแหละไม่ไม่จำเป็นต้องเลือกอันไหนก่อน แต่เราจะเจาะจงอันไหนก่อนก็แล้วแต่เหมือนกันอ่าก็จะมี quest ต่างๆ นานาให้เราไปเล่นนะเออของรางวัลต่างๆ นานาถ้าผมบอกเลยว่าเล่นครบอะ หลาย ๆ ตัวที่เขาแจกฟรีอะไม่ว่าจะเป็นเหล่าสไตล์สามตัว แนะนำให้เลือกหนึ่งตัวไปเลยนะ แล้วก็ท่านจะสามารถปั้นได้สี่ดาวกว่าได้เลย เออ รวมทั้งหุ่นเริ่มต้นที่เขาแจกมาก็ปั้นได้เลย อืมตามนั้น แล้วต่อไปก็จะเป็นร้านค้าเออร้านค้าสำหรับผู้เล่นใหม่ ซึ่งอันเนี้ยถ้าท่านเอาเพชรมาลงทรัพยากรเหล่านี้ท่านก็จะได้ของที่ไปปั้นทรัพยากรในในเกมอย่างเช่นยาน ยานหรือว่ารูนหรือว่าเอ่ออะไรต่างๆที่มันเอื้อต่อการเล่นในอนาคตยาวๆเนาะก็ตรงนี้ก็จะมาลองขาย <laughs> โดยการเติมได้มีแบบเติมได้ไหมเออท่านก็ลองซื้ออันละกันถ้าท่านสนใจอันไหนก็ลองซื้อเอา มันเป็นการลงทุนของท่านนะตามนั้นต่อไปก็เป็นตลาดรายวัน ซึ่งอันนี้รีทุกวันจนกว่า quest กิจกรรมอันนี้จะหมด มันก็จะรีทุกวันให้เรามาซื้อ ถ้าเราสนใจไหนก็ซื้อถ้าไม่ซื้อก็ไม่ต้องซื้อเหมือนกัน <laughs> อ่าต่อไปอันสุดท้ายก็เป็นแนะนำต่างๆแล้วก็กดลองกดไปแล้วมันจะพาไปว่าเป็น สิ่งที่จะได้สิ่งเหล่านี้ให้เรา ให้เราไปตรงนั้นอะไรอย่างนั้นบางอย่างก็เติมบางอย่างก็ฟรีก็ลองไปดูเอาละกันเนาะตามนั้นโอเคหมดละ ก็อีกนิดนึงแล้วกันเนาะพอดีว่าจบแล้วก็จริงแต่ผมยังลืมขายของ ผมถ้าความจริงแล้วผมได้ทำคลิปแนะนำ สามตัวละครที่กิจกรรมนี้แจกให้เนาะแก๊งสามก๊กนั่นเองก็คือจะมีโจโฉเล่าปี่ซุนกวนนั่นเอง ซึ่งผมได้ทำคลิปไปแล้วก็อย่าลืมไปดูกันนะครับว่าคลิป นี้ เป็นการแนะนำสำหรับใครที่ต้องการเล่น จะปั้นสามตัวนี้เนาะว่าอยากจะทำตัวไหนตัวไหนเก่งตัวไหนเหมาะกับผมก็ลองไปดูคลิปนั้น <coughs> และ อนาคตผมจะทำอีกสามตัวครับ ก็คือ สามตัวนี้ครับอ่าซึ่งกิจกรรมนี้เขาให้มาเหมือนกัน อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันมันคืออะไร ก็คือสามตัวนี้เอง เรา แก๊งสไตล์นั่นเอง มีสไตล์ธรรมดาสไตล์ปืนสไตล์ดาบเดี๋ยวผมจะมาทำไกด์สามตัวนี้ให้ฟังว่าเหมาะ ตัวไหนเหมาะ ตัวไหนดี อย่าลืมดูกันนะครับผมอ่าตามนั้นตามนั้น โอเค อันนี้แหละก็ จริงๆนะถ้าผมแนะนำตอนนี้ก่อนก็ได้ ผมแนะนำให้พันปั้นไปเลยสายหนึ่ง ท่านชอบตัวไหนปั้นสายนั้น ยาวๆเลย ไม่ต้องไปทำแตกแยกไม่ต้องแบบ เอาสไตล์ตัว เอาสไตล์ปืนตัวเอาสไตล์ดาบตัวเอาสไตล์ธรรมดาตัวไม่ต้อง ตัวใดตัวนั้นไปเลยยาวๆ แนะนำครับ ตามนั้นใครจะเล่นเป็นผู้เล่นใหม่เนาะคือการปั้นคอร์สหุ่นฟรีให้มันสุดไปเลย ครับผม เอาละอ่ะเรามาเพิ่มเติมเล็กน้อยแล้วกันเนาะอันนี้ก็คือเป็นคลิปเพิ่มเติมแยกที่ผมอัดนั่นแหละผมกลัวว่าพวกท่านจะไม่เข้าใจว่าเวลาท่านจะทำ quest เนี่ยท่านควรดูที่ไหน ท่านจะทำอย่างไร จริงๆผมได้ทำแปลเนี่ยไว้เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนี่มันปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วเนี่ย <laughs> สามสองปีได้แล้วนะที่ผมทำแปลไว้เนี่ยจริงๆมันทำนานกว่านั้นด้วยซ้ำแต่นี่คือมาทำแปลแบบลงละเอียดให้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แปลเนี่ยไว้ในใต้ลิงก์คิชชั่นนะครับผมก็ไปดูได้หรือก็จะเข้ากลุ่มไปดูก็ได้ จริงๆในกลุ่มผมก็แปะไว้ตั้งนานแล้วแต่ไม่คงหาไม่เจอ แนะนำมันไม่มีไงก็ไม่รู้ อืมถามจังเลยหาแนะนำไม่เจออะไรเงี้ย อันนี้ความในใจขอเล่าเรื่องนิดนึงอ่ะ ซึ่งเราก็จะพูดถึง quest ที่สี่ด้วยก็คือ quest ผู้เล่นใหม่ซึ่งขอเริ่มอีกครั้งหนึ่งนะย้ำอีกครั้งนึงนะ quest นี้คนที่จะทำได้ก็เป็นผู้เล่นใหม่จริงๆนะไม่ใช่หลัดดองนะเป็นผู้เล่นที่สมัครใหม่หรือไม่ก็เปิดเซิร์ฟมาเล่นใหม่ ก็จะเป็นเวลแรกอ่ะท่านก็จะมี quest นี้ให้เล่นเนาะซึ่ง quest นี้ผมบอกเลยว่าเป็น quest ที่เอื้อต่อผู้เล่นใหม่มากๆใครที่เป็นผู้เล่นใหม่จริงๆอ่ะแล้วสมัครจริงๆได้นะแล้วก็มาเล่นเนี่ยมันจะเป็น quest ที่เอื้อต่อผู้เล่นใหม่ เพราะว่าของเขาให้เยอะมากบางตัวทำถึงห้าดาวได้เลยสำหรับตัวเริ่มต้นเนาะ ก็ท่านก็เล่นๆไปเถอะเล่นให้ครบอ่ะมันคุ้มผมบอกเลยมันคุ้มอ่า อ่ะเราพูดถึง quest แรกก่อนก็คือ quest ที่บทที่หนึ่งถึงสี่อ่ะผมเขียนจริงก็เถอะแต่คือมันบทที่หนึ่งถึงสี่นะที่ผมทำไว้ อ่าข้อเตือนระวังก็คือ quest นี้ต้องเล่นให้หมดเป็นลาย quest ไปก็คือเล่นอันหนึ่งเสร็จถึงจะเล่นอันสองได้เล่นอันสองเสร็จจะเล่นอันสามได้เล่นอันสามเสร็จจะเล่นอันสี่ได้ตามนั้นซึ่งผมจะไม่ตรงลงรายละเอียดว่าอันไหน quest อะไรนะเพราะว่านี่ไงทำแปลไว้แล้วก็เข้ามาดูเนี่ยสมมติท่านติดอันไหนให้แนะนำผมให้ดูของรางวัลข้างหลัง ที่คล้ายกันอ่ะแล้วก็ดูข้างหน้าว่ามันคือ quest อะไรก็มาดูตรงนี้อ่าไม่แน่ใจอีกว่า มันเป็นทำตรงไหนพี่จริงๆผมได้บอกไปแล้วนะเออทั้งเขียนแล้วว่ามันคืออะไรนะถ้าอ่านออกก็จะเข้าใจเออแค่อ่านออก แล้วก็นี่ก็จะทิ้งไว้อีกว่าหนึ่งหนึ่งสองสองอะไรที่ไหนเป็นอย่างไร ก็ดูตรงนี้ได้ท่านก็จะรู้ว่าบางอย่างอ่ะ มันใช้ได้อยู่แต่บางอย่างมันก็พัฒนาไปแล้วนะครับปัจจุบันนี้แต่จริงๆส่วนใหญ่มันเหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เหมือนเดิมส่วนใหญ่เป็นเหมือนเดิมเลยเออตามนั้นเนาะอ่ะก็นี่ก็คือจะมาจบไปแล้วที่ quest ที่หนึ่งถึงสี่เนาะอ่ะเรามาดูที่บทที่ห้าถึงเจ็ดแล้วกันซึ่ง quest เนี้ย เมื่อท่านทำสี่เสร็จนะก็คือทำทั้งเนี้ยถึงบทที่สี่ไปไหนเสร็จ อันนี้ก็จะเปิดให้เล่นซึ่งอันนี้เล่นอะไรก็ได้ครับมันเล่นได้พร้อมกันเลยท่านสามารถเล่นทีเดียวได้เลยก็ได้เออมันก็จะนับกันรวมไปเรื่อยๆ ซึ่ง quest ที่ทุกคนติดผมบอกเลยไม่ใช่พวกหนึ่งหนึ่งสองสองนี่หรอกแต่ทุกคนจะติดอ่าสิ่งแรกเลยนี่สิ่งนี้นะ quest เนี้ยเนี่ยท่านจะติดกัน ไอ้สองอันเนี้ยทุกคนจะถามเพราะมันยาวๆแล้วมันแปลมา มันมันเหมือนอ่านไม่ออกอ่ะ <laughs> หรือไงก็ไม่รู้อืม ก็เลยแปลให้สั้นๆว่า มันให้ไปตีบอสครับซึ่งตีบอสเนี่ยเป็นปัญหาอีกแล้วบอกพอไม่ผมก็ตีไม่ได้มันมีเวลากำหนดครับ เล่นได้แค่สองเวลาเนาะบอสมีบอสระดับง่ายสองครั้งแล้วก็บอสระดับยากหนึ่งครั้งก็คืออันบนกับอันกลางอันล่างสุดไม่ต้องเล่น แค่นั้นเองอืม สำหรับบอสเนาะอ่ะแล้วก็ปัญหาไอ้ไอ้นี้อีกก็คือ quest อันบนนะครับอ่าซึ่งอันนี้ผมแนะนำว่ามันจะมีสองรอบนะมันมีสองรอบเนี่ยอ่ะเห็นไหมมันจะมีอีกแล้วอ่ะข้างเนี้ยอันนี้อีกข้างล่างอีกซึ่ง quest เนี้ยผมบอกเลยว่าท่านจะมีปัญหาแน่ๆเพราะมันคือ quest ได้รับการกดไลค์ซึ่ง quest นี้วิธีแก้ก็คือให้ไปหาเพื่อนเล่นสองคนแล้วเวลาจบเกมอ่ะก็กดกันให้กันเองอ่ะกดกันไป กดไปถ้าฝั่งข้ามช่วยกดด้วยก็จะดีมากอืม ท่านก็จะ quest เสร็จเร็วเพราะว่ามันคือการได้รับการกดไลค์หลังจากจบการต่อสู้นั่นเองเนาะมันจะมีปุ่มกดไลค์อยู่ก็ท่านจะเห็นไม่ใช่เรากดเองแล้วเราจะได้นะเราต้องได้รับการกดนะคือเราต้องเล่นดีๆอ่ะเออหรือไม่ก็หาเพื่อนเล่นให้เพื่อนกดให้อย่างเงี้ยทีมเดียวกันนับเหมือนกันอะไรอย่างงี้แต่ไม่นับว่าตัวเองกดเอง โอเคแล้วต่อไปอ่ะกับปัญหาอีกก็คือใช้ตัวละครชายตัวละครหญิงไปตบศัตรูนั่นแหละอ้าว แล้วก็ก็คือต้องไปเอาตัวละครพวกนั้นอะหุ่นหุ่นที่มีคนขับเป็นผู้หญิงหุ่นที่คนขับเป็นผู้ชายไปตบตัวละไปตบศัตรูให้ตายมันจะนับหนึ่งตัวอ่าแล้วซึ่ง quest ยากอ่าเพราะมันไม่ได้แป๊บเดียวจะเสร็จอ่าแล้วก็ quest อีกสามอีกหน่อยแล้วกันนะก็จะมี quest นี้ เอาตัวละครที่ชื่นชื่อเหล่านี้ไปก็คือมีกันดั้มมีกตัตติยาแล้วก็มีเอ็กเซียดาร์คเทอร์ไปชนะการต่อสู้ ย้ำว่าชนะนะก็คือไม่ไม่ต้องตบใครชนะใครตายก็ได้แต่ต้องชนะให้ได้ก็จะ quest ก็จะเสร็จไม่มีอะไรเลยและก็สุดท้าย แต่ปัญหาสุด ก็คือแชร์ประวัติการต่อสู้นั่นเองอ่า quest สุดท้ายเนี่ยสองอันเนี้ยเนี่ยมันจะมีให้แชร์ประวัติการต่อสู้สามครั้งสามครั้งอ่ะอ่าซึ่งผม ทำไปยังอ่าทำไปแล้วสองครั้งเลยอ่ะซึ่งมันทำให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะอันนี้แหละจะทำให้ดูอันเนี้ยอันเนี้ยบอกข้อมูลดูแล้วที่ไหนที่ไหนเป็นที่ไหนก็ไม่น่าจะยากเนาะเนี่ยแล้วก็เนี่ยบอสก็บอกอยู่ก็มีเวลากำหนดเล่นได้สิบเอ็ดโมงถึงหนึ่งทุ่มเนี่ยได้เวลาสองเวลานั้นชั่วโมงเดียวอืม แล้วก็นี่ quest กดไลค์ก็บอกอยู่ว่าเนี่ยต้องกดไลค์เออ กดกดไปเถอะเผื่อเขาจะกดกลับอ่ะกดกดไป แล้วก็นี่อันเนี้ยบังคับเอาสามตัวละครนี้ไปเล่นก็บอกแล้วเนาะไม่มีปัญหาอะไร quest ประจำวันอันเนี้ยก็ทำอะไรมั่งก็จริงๆมันก็กดแล้วบอกอยู่แล้วว่าให้ทำอะไรนะซึ่งอันนี้ของเก่าแล้วแต่มันก็ยังใช้ได้มันยังใช้ได้ไม่มีปัญหาอ่ะแล้วก็นี่ไงปัญหาท้ายสุดเลยแชร์ประวัติการต่อสู้เออเรามาทำกันดีกว่าโอเคอย่างแรกที่ต้องทำสำหรับการแชร์ประวัติการต่อสู้เนาะมันจริงๆก็เหมือนเดิมแหละเหมือนภาพที่ประกอบแบบเป๊ะๆเลยก็คืออย่างแรกที่ท่านทำต้อง นี่เห็นไหมเห็นมุมซ้ายล่างไหมอ่าซ้ายอ่ากดเข้าไปเนี่ยรูปแชทเนี่ยชัดกว่าเดิมด้วยซ้ำตอนนี้อืมกดไปเสร็จไปอันที่สามตามที่บอกเออสองอันที่สองดิอันที่สองอ่าอันที่สองตามที่บอก แล้วก็เลือกเพื่อนหนึ่งคนที่หน้าตาดีเออเลือกหนึ่งคนเออจริงเคยแชร์ไปแล้วสามเหมือนก็ได้อะแล้วทำการกดที่รูปกล้องอ่ากดที่รูปกล้องแล้วก็เลือกอันที่สุดท้ายซึ่งมันคือการ มันคือประวัติของการเล่นเรานั่นเองเนาะให้เราเลือกหนึ่งอันในนี้ที่เราเราโชว์เก่งเออส่งไปเลยนี่ <coughs> ก็จะเสร็จแล้วสำหรับการแชร์ประวัติการต่อสู้ซึ่ง ก็ควรระวังกับการแชร์เนาะ quest การแชร์ประวัตินี้ไม่สามารถกดซ้ำได้ให้ทิ้งช่วงเวลาไปเล่นก่อนก็ได้แล้วค่อยกลับมากดแชร์ใหม่อ่ามันไม่สามารถกดแชร์ต่อเนื่องได้จะทำให้ดูเนี่ยอ่ะผมจะทำให้ดูก็ได้ เนี่ยเนี่ยเลือกอันใหม่เนี่ยเห็นไหมมันไม่ขึ้นเนี่ยมันขึ้นเตือนว่าใจเย็นใจเย็นเพิ่งแชร์ไปรอสักครู่ก่อนเนอะแล้วก็แชร์ใหม่นะอะไรอย่างนั้นนะนะตามนั้นเนี่ยเห็นไหมผมก็เขียนบอกไว้อยู่ว่ามันแชร์ต่อเนื่องไม่ได้นะว่ารอรอไปก่อนสักห้าร้อยวิประมาณนั้นโดยประมาณก็ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ตอนนั้นนับมั้งสงสัยตอนนั้นนับโอเค เอาละเรามาดูผลลัพธ์กันดีกว่างั้นเมื่อกี้ผมแชร์ไปแล้วนะมาดูผลลัพธ์กันว่าขึ้นไหมพอดีผมลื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 มโชว์ผลลัพธ์อืมอ่ะ ดูนะผลลัพธ์นี่นะ quest นะอ่าอันที่นี่นะอ่าอันสุดท้ายนะ นี่นะแชร์บอกกันสู้ๆอันสุดท้ายนะขึ้นครบสามครั้งยังผมแชร์ครั้งที่สามแล้วดูสิ อ่าเสร็จแล้วนะจบนะเนี่ย quest แชร์ประวัติกันสู้ๆตามนั้นครับก็หมดไปแล้วเนาะสำหรับเกี่ยวกับการ ดู quest เออสอนดู quest นั่นแหละเออจริงมันคือสอนดู quest แหละว่า มันควรทำยังไงถ้าไม่เข้าใจก็ดูตามล่างเนี่ยเออก็ ก็ก่อนจะปากกันไปเนาะก็ช่วยนี่ครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมเลย Golf Seiyu ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หรือสามารถ donate เป็นกำลังใจ ให้ผมได้นะครับ Golf Seiyu ค่าน้ำมะนาวก็ยังดีนะอ่ะแล้วก็เจอกันคลิปต่อไปว่าจะเป็นคลิปอะไรลองขอมาลองคอมเมนต์ไว้หรือมีอะไรไม่เข้าใจหรือจัดตีเตียนผมก็คอมเมนต์ไว้อ่าผมก็จะถ้าผมถ้าผมผิดอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยเนาะเออผม อยากจะไกด์ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะแล้วเจอกันคลิปต่อไป bye bye เจอกันครับ ยาฮู <laughs> จบแล้ว ก็โอเคครับเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยแล้วกันนะพอดีตอนที่ผมอัดคลิปตัดคลิปและกำลังอัปโหลดคลิป เกมก็ดันประกาศขึ้นมาครับผมตอนนี้เออพี่จีนประกาศเพิ่มครับ patch เจ็ดจุดหนึ่ง เนาะเป็นเกี่ยวกับ quest ผู้เล่นใหม่นั่นเองเนาะกับการ reset อีกครั้งหนึ่ง <laughs> มันเพิ่มคำว่า reset อีกครั้งหนึ่งแปลว่า quest นี้ใครก็เล่นได้นะครับไม่จำเป็นต้องผู้เล่นใหม่แล้ว ในช่วงเวลา สี่สิบห้า วันตอนที่มันรีจริงๆนะอ่าก็คือหลังอัปเดต เจ็ดจุดหนึ่ง นี่มันจะทำการ reset quest พร้อมของรางวัลต่างๆให้เรากลับไปเล่นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ ช่างเหมาะเจาะการที่ผมอัดคลิปอะไรดีขึ้นมาทันทีเลยแต่แค่ยังติดติดใจติดใจงงอยู่ว่า quest ที่แปลไปแล้วเนี่ยเออมันจะอันเดิมได้ไหมหรือว่ามันจะเปลี่ยนไปเนาะหวังว่ามันจะเป็นอันเดิมเนาะเพราะถ้าเป็นอันเดิมก็สบายก็แค่เปลี่ยนอะไรไม่มากเออแล้วก็อัพลงไปเหมือนเดิมก็ท่านก็จะได้ใช้ quest เดิมของผมที่ผมแปลไว้ แต่ <laughs> ถ้ามันแปลใหม่เดี๋ยวผมก็เปลี่ยนให้ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วงอ่ะเรามาดูอัปเดตดีกว่าว่าอัปเดตที่อยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาก่อนผมอัพคลิปมันคืออะไรเนาะอ่ะอัปเดต patch เจ็ดจุดหนึ่ง เนาะใกล้มาถึงแล้วนะครับผมสำหรับการ quest login สิบสี่ วัน <laughs> เห็นเห็นไหม login สิบสี่ วัน quest ของผู้เล่นใหม่ครับอันนี้ตามจริงแต่ว่าเขา reset แปลว่าใครก็เล่นได้ตอนนี้อืม นี่เป็นการ login รับของรางวัลต่างๆโดยของรางวัลรอบนี้นะครับวันที่สิบสี่เป็นหินแดง ให้เราหินแดงหนึ่งเม็ดเราไปจัดการเอาเองว่าจะเอาไปเลือกอะไรเนาะซึ่งเจ็ดวันแรกผมไม่รู้นะว่าจะได้อะไรอาจจะเป็น ตระกูลสามก๊กเหมือนเดิมหรือว่าอาจจะเปลี่ยนไปก็ต้องรอดูอีกทีเนาะ หวังว่าคลิป จับสามก๊กยังได้ใช้อะ <laughs> อัดไปแล้วทำอะไรไม่ได้โอเค อ่ะมาดูอัปเดตต่อว่ามีอะไรมั่งเนาะก็อ่านบ้างบนไม่มีอะไรเนาะก็เป็นของใหม่อัปเดตเอ่อ login สิบสี่วันเนาะได้หินแดงเออนี่เงินหลักอัปเดตเนื้อหาทั้งหมดของการอ่า quest อันนี้ รวมถึงการ login และกิจกรรมและร้านค้าจะถูก reset และผู้เล่นทุกคนจะสามารถเข้าร่วมอีเวนต์นี้ได้อีกครั้งจากศูนย์แปลว่า ท่านสามารถเล่น quest นี้ได้อีกครั้งหนึ่งถ้าเขาอัปเดต เจ็ดจุดหนึ่ง เมื่อไหร่เนาะ quest นี้ก็จะกลับมาให้เราเล่นไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เล่นใหม่แล้วคราวนี้ใน สี่สิบห้า วันที่มันอัปเดตอ่ะท่านมีเวลาเล่นไอ้ใครที่มันเกิน สี่สิบห้า วันไปก็ที่เป็นรหัสดองนะย้ำรหัสดองรหัสที่ไม่เล่นอ่ะมันก็อาจจะหายได้อาจจะหายได้ผมว่ามันอาจจะหายได้ถ้า เข้ามาเล่นครั้งหนึ่ง ตามนั้นอ่าต่อไปเงื่อนไขสำหรับ คนที่เลเวลสามสิบแล้วอ่า อันนี้เป็นสำหรับคนที่แบบขยันเนาะทำ quest ตามที่ผมบอกหรือว่ามีทิปตัวเองอ่ะเล่นจนสามารถเดือนหนึ่งเวลสามสิบได้อ่ะปกติมันจะติดเงื่อนไขนะครับก็คือเงื่อนไขคือเขาบอกว่าถ้า quest อันเนี้ยสี่ห้าวันเนี่ยมันยังไม่หายเนาะ quest เวลสามสิบมันจะเล่นไม่ได้เขาจะทำการแก้ให้ก็คือว่า เล่นเสร็จใช่ไหมเวลสามสิบใช่ไหมเชิญเลยเชิญเล่นได้เลยไม่ต้องไม่ต้องรอ quest หมดนะเล่นได้เลยอะไรอย่างนั้นแหละ <laughs> โอเคตามนะต่อไปมาดูซิว่ามีอะไรบ้างก็จะเป็นนี่ login สิบสี่วันของรางวัลเปลี่ยนไปอ่าเจ็ดวันแรกไม่รู้แต่รู้ว่าวันที่สิบสี่ได้หินแดงโอ้โหพี่จีนโคตรใจป้ำเลยครับอ่ะต่อไปเป็น quest การเติบโตอ่ะ quest ไล่ระดับเนาะที่ผมเคยพูดไปแล้วในคลิปอะเหมือนเดิมแต่แน่ใจว่า quest เป็นเหมือนเดิมไหมแต่ของรางวัลเปลี่ยนไปเห็นไหมของรางวัลดีขึ้นเออต่อไปเป็นระบบท้าทายก็คือหลังเสร็จสี่วันก็มาเล่นแบบ อ่าระดับท้าทายสามอย่างอ่าเล่นไปแล้วก็ได้ของรางวัลอืมของก็ quest จะเป็นเหมือนเดิมจะได้ไม่ต้องแปลใหม่เออพูดจำอีกทีต่อไปเป็นสวัสดิการสำหรับผู้เล่นใหม่ก็คือร้านค้าท่านซื้อนี้ท่านจะได้ทรัพยากรเร็วกว่าคนอื่นเขาก็ซื้อไป ตรงนี้คุ้มถ้าใครที่ต้องการของอะไรต่างๆก็มีเพชรมีมีเติมซื้อไปคุ้มอืม ต่อไปเป็นคู่มือชั้นสูงก็เขาจะส่งให้เราไป ให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างมีทั้งเติมมีทั้งของฟรีก็ไปไปสอนเริ่มต้นนั่นแหละก็ลองไปดูกันหมดแล้วสำหรับอัปเดตหวังว่า quest ที่ผมแปลไว้ก่อนหน้าจะได้ใช้โดยไม่ต้องแปลไม่ต้องแปลใหม่ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเพราะมันจะสบายกว่าผมมากเลยเพราะผม มันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะเจาะอะไรขนาดนี้ก็ไม่รู้ เหมือนพี่จีนรู้ว่าผมจะทำอะไร ลูก จี เอ็ม ป่ะเนี่ย <laughs> โอเคล้อเล่นล้อเล่นจะโอเคก็ประมาณนี้ละกันเจอกันคลิปต่อไป ว่าจะคิดอะไรแน่นอน ยังไม่จบหรอก อืมรีวิว quest ผู้เล่นใหม่เจอกันครับผมบ๊ายบาย